ฉากเลิฟซีนในพนอสองของน้องอิมเมจที่เล่นหนังครั้งแรกก็จัดฉากเสวสมกับคอนเซปต์หนังที่ทั้งเสวทั้งสยองจัดเต็มแบบทุกทาง ว่าแต่น้องจะเตรียมตัวยังไง กับการแสดงในครั้งนี้ ลองไปฟังกันครับ
เรียกว่าฉากเลิฟซีนแล้วกันนะ ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันรอดู ก็คือเราต้องเล่นแบบสนิทสนมกับเพื่อนนักแสดงอีกคนนึงคือพี่นัทซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยก่อนที่จะมาเจอกันในเรื่องเนี้ย วิธีการเตรียมตัวของอิมก็คืออิมกังวลไปให้สุดเลยอิมก็โทรหาทีมงานบอกว่าช่วยเวิร์กช็อปให้หน่อยได้ไหมคะคือหนูเป็น introvert ค่ะ
ก็เลยเอาตัวรอดมาจนได้
ใช่ก็เลยพี่เขาก็เลยจัดเวิร์กช็อปให้แล้วก็มี acting coach มาช่วยดู แล้วก็พอเราได้เจอกันก่อนละลายพฤติกรรมกันก่อนซ้อมกันก่อน แล้วก็รู้จักกันสนิทกันก่อน มันก็ง่ายขึ้นวันถ่ายมันก็ smooth ขึ้นค่ะ
แล้วซีนนี้มันแซบแค่ไหน ต้องให้น้องอิมเมจฝากหน่อย
ก็ฝากว่าถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นฉากอะไรก็คือต้องมาดูหนังเรื่องนี้นะคะ พนอสอง สิบห้า มกราคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์